สวัสดีค่ะป้าอ้อมนะคะ วันนี้จะมาเพาะ แบ่งผักกาดขาวใส่ถาดนะคะ ก็มีผักหลายอย่างที่เราเตรียมที่จะลงแปลงนะคะ อันนี้มะเขือเทศ ยังเป็นเบี้ยเล็กๆอยู่ ต้นกระเจี๊ยบวันนั้นโตแล้วนะต้นกระเจี๊ยบ อันนี้กระเจี๊ยบไทยนะคะ ก็มีผักหลายอย่าง อันนี้ก็ฟักทอง ฟักทอง ก็ผักก็เริ่มโตแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแยกผักกาด ผักกาดขาวใส่ถาดเอาไว้ให้มันโตอีกหน่อย แล้วเราก็ไปปลูก เราก็ใส่เตรียมถาดอย่างนี้ถาดกระบะ อันนี้ก็เป็นเบี้ยผักกาดขาว โอ้ย คือว่า ป้าก็คงไม่ได้เอาเยอะมาก ก็จะ แยกเป็น ต้นหนึ่งหรือสองต้น มาใส่ใส่ไว้กลางๆนะ ป้าจะจับมาวางวางวางไว้งี้นะคะ แล้วใช้จะเดี๋ยวจะใช้ไม้กดลงไป อย่างนี้นะคะ ไม้กดลงไปเลย มันจะได้ไม่ อันนี้สองต้น นี่นะคะ ไม้กด กดที่ตรงโคนรากมัน มันก็จะยืนต้นมันเอง เราใช้ไม้ เราไม่ต้องไปใช้มือ จับวางวางให้ตรงกลาง ตรงตรงระหว่างกลาง นี่นะคะ เราแยกผักกาดแล้วเราก็เอามาจับมาวางๆไว้ระหว่างช่องระหว่างกลางแล้วทีละต้นละต้นแล้วเราก็ เอาไม้จิ้มจิ้ม อันนี้ผักกาดขาวไทยนะคะ จะลองปลูกที่อังกฤษไม่รู้ ปีนี้จะเป็นยังไง นี่นะคะ อันนี้ก็จะได้สองถาด คือปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ก็เหลืออยู่เยอะ อันนี้สลัด ใช้ไม้ตะเกียบนะคะ จิ้ม มันจะทำให้ต้นมันจะตั้งพอดี เรากดระหว่างอยู่ช่วง เรากดช่วงโคนมันให้มันจมดินใช้ไม้ นะคะ แค่นี้นะคะสำหรับ การเพาะผัก เรามาแยกใส่ถาด เตรียมที่จะให้มันโตอีกหน่อยเราจะไปลงแปลงนะคะ แค่นี้นะคะ